สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้กลับมารีวิวกระเป๋ากันอีกแล้วครับผม กับเจ้า ROG Slash เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
นี่ข้างในกระเป๋าเป็นอย่างนี้ มันเท่นะ ดูโคตรคูลโคตรก๊อต มาดูที่ปลายก่อน นี่มีตัวล็อกความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัวล็อกเลย แล้วก็ มีแผ่นโอ้มีป้ายยางด้วยเท่ ตัวนี้ก็ ดูจากผ้าแล้วก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่า เนี่ยข้างในมันมีสายอยู่แน่นอนแล้วก็แอบมีน้ำหนักด้วยนะ หนักสัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะ ครึ่งโลอยู่มั้ง นี่ลูกเล่นที่สำคัญเขาจะมี2จุดคือตรงนี้และตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนรูร้อยเอาอะไรมาแต่งก็ได้ร้อยสายร้อยอะไรร้อยตุ๊กตาอาร์ตทอยอะไรก็ได้ แล้วก็นี่ตรงนี้ มันพิเศษยังไง ความพิเศษของมันคือไม่ใช่ล็อกธรรมดาครับผมมันใช้งาน ง่ายมากแล้วก็สะดวกนี่เดี๋ยวดูวิธีใช้งานว่ามันพิเศษยังไงจับแล้วดึงลง ถ้าเราสะพายอยู่อ่ะถ้าจับท่านี้แล้วดึงลงอ่ะมันจะไวมากแต่อันนี้มันไม่มีตัวถ่วงอ่ะมันก็เลยแบบ ยากหน่อยแล้วก็ เวลาใส่มันง่ายมันเป็นแม่เหล็กอ่ะ ประกบกันปุ๊บมันติดเลยเนี่ย แล้วก็ดึงไม่ออก ต้องดึงอันนี้ก่อนถึงจะออก นี่คือความพิเศษของไอ้ตัวล็อกที่เขาชูโรงมา ข้างในยัดมา แล้วก็มีซอง อ๋อซองใส่กระเป๋า แต่ว่าตัวมันอะถ้าดูผ้าอย่างเงี้ยผมเคยใช้มาว่าผ้าอย่างงี้มันก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็ข้างในมีตัวที่สะพายกระเป๋าอยู่ ออกมาอย่างนี้ ตัวนี้ออกมานานมากแล้วนะแล้วก็เห็นคนใช้และคนที่ใช้อ่ะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะเป็นสาวๆทั้งนั้นเลยไม่ค่อยมีผู้ชายใช้เท่าไหร่ ข้างในลายสวยดูหรูอยู่นะนี่มีช่องลับด้วยช่องลับเป็นตัวซิปกันน้ำให้ด้วยนะ นี่ข้างในโอ้โหข้างใน แบ่งชัดเจนอย่างเงี้ยดีเพราะเวลาเราหาของเนี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเปิดมาสีนี้ปุ๊บ มันจะเป็นช่องลับ ส่วนใครแบบสังเกตซิปเนี่ย ถ้าใครเจอกระเป๋าที่ซิปเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่พวกข้างนอกนะตามเป้ตามอะไรก็แล้วแต่นะมันคือซิปกันน้ำ เวลาถ้าทุกคนเห็นซิปประมาณเนี้ย ให้เดาได้เลยว่ากระเป๋านั้นอ่ะกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็มีช่องเก็บข้างใน2อัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากรู้มาตั้งนานเพราะว่าไม่ค่อยมีใคร รีวิวให้ดูข้างในกระเป๋าเลยเวลาจะซื้อกระเป๋าแต่ละตัวทีอ่ะ อันนี้ช่องนี้ก็มีตัวล็อกมีคู่มือมาให้คงไม่ได้หรือว่ามันหนักคู่มือวะตัวกระเป๋าเนี่ยพอไม่มีสายแล้วมันก็ไม่หนักนะ มันหนักสายเนี่ย ตัวกระเป๋าเบานะพอไม่มีสายแล้วแสดงว่ามันหนักที่สายมันเนี่ย สายดูแข็งแรงนะมีลาย ROG นี่ เขามีเป็นลายอยู่นะ แต่สายหัวมันเป็นเหล็กอะไอเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเหล็กแท้ๆเลยอะหนักอึ้งเลยอะ แต่ก็ถือว่าโอเคมันดูแข็งแรงอะ ใครอยากสนใจก็ไปลองหาซื้อได้ครับตัวนี้ไม่แพง 1,000 กว่าบาท แต่ได้ของคุณภาพอะใครอยากลองใช้เท่ๆก็ลองไปหาซื้อดูได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้จาก Official เช่นเคยครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้มารีวิวเบาๆเพราะว่ากระเป๋ามันจุดเด่นมันก็มีแค่นี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม นี่ของเทพเขาอยู่นี่ที่ล็อกนี่แป๊ดจบ เรียบร้อยลาไปก่อนครับผมกับ โอ้ยแต่ตรงนี้แอบตินิดนึงนะใช้ไปนานๆอ่ะถ้ามันโดนแดดโดนความร้อนมากๆอาจจะมีลอกได้แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะอยู่ทนก็ได้เราก็ไม่ได้เคยใช้ยี่ห้อนี้มาก่อน มาแล้วครับผมอ๋อนี่ลืมดูตรงนี้ ช่องเล็กแอบดูหน่อยว่ามันใส่ของได้เยอะไหม ดูจากทรงแล้ว ใส่ตังขึ้นรถได้แล้วก็ใส่กุญแจได้แค่นั้นแหละครับผม ไปแล้วครับไปจริงๆแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม